ทำนายความฝัน ฝันเห็นนักดำน้ำ ฝันเห็นนักดำน้ำแปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงให้ค่ะ ฝันเห็นนักดำน้ำแปลว่าอะไร ฝันเห็นนักดำน้ำเลขนำโชค แปด ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ ค่ะ เลขนำโชค แปดศูนย์สี่ ไพ่ใบนี้มันเป็นความหมายของสวยงามมีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่สวยและมีมีแต่คนมามาลุมมาตุ้มลุมรัก เพราะนี่คือไพ่สาวงามค่ะ และนี่ก็คือไพ่ The Star ค่ะ The Star ก็คือความ อ่า ความมีเสน่ห์ The Star นี่ก็คือ ความมีชื่อเสียง ความมีเสน่ห์ มีพลังออร่าของนางงาม ชื่อเสียง มีชื่อเสียงว่าสวย จะมีชื่อเสียงเด่นดัง คุณควรจะทำบุญนะ คุณควรจะทำบุญนะ แล้วก็เนี่ยเหมือนผู้หญิงอะกรวดน้ำเลย เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังกรวดน้ำเลย นี่คือไพ่นางฟ้าผู้งดงาม ฝันเห็นนักดำน้ำเนี่ยแปลว่าท่านจะสวยขึ้น ปกติถ้าได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย เอ๋จะทายเลยว่าจะเสียเงินไปกับพวกซื้อเครื่องสำอาง ซื้อเสื้อผ้า ฝันเห็นนักดำน้ำแปลว่าท่านจะรักสวยรักงามมากขึ้น ท่านจะหมดเงินหมดทองไปกับการเข้าร้านเสริมสวย ซื้อเสื้อผ้า ซื้อเครื่องสำอาง ไปนวดหน้า ไปนวดสปา ท่านควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร จะมีชื่อเสียง หากเป็นดารา เป็นนักร้อง ท่านจะมีชื่อเสียง จะมีชื่อเสียง จะมีคนสนใจเยอะ หากประกวดนางงามก็มีสิทธิ์ชนะค่ะ หากไปประกวด นางงาม ไปคัดเลือกอ่าไปคัดเลือกเป็นนักแสดงไปเข้าคัดเลือกเป็นนักแสดงไปประกวดนางงามก็มีโอกาสชนะ ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วจะมีลูกค้ามาหาที่บ้าน จะมีลูกค้ามาหาที่บ้าน ท่านจะมีความสุขมากขึ้นเป็นช่วงที่ปัญหาต่างๆปัญหาอุปสรรคเรื่องวุ่นวายต่างๆมันจบลงด้วยดีท่านมีเกณฑ์ที่จะ มีชื่อเสียงใบนี้เขาเรียกว่าได้รับ เหรียญยกย่องเชิดชูเกียรติได้รับถ้วยรางวัลมีเกณฑ์ได้รับถ้วยรางวัลได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะรางวัลนาคาอวอร์ดรางวัลพระพิฆเนศได้รับรางวัลมีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัด ท่านอาจจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะอาจจะไปเที่ยวอาจจะไปเที่ยวทะเลสาบ ไปเที่ยวอันนี้เป็นไพ่ Trip to the Country ใบนี้หมายถึงการไปเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ มีดวงจะได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดมีดวงจะได้พักผ่อนจะได้เจอเพื่อนเก่าสมัยเป็นเด็กค่ะ เลขนำโชคศูนย์สี่แปด แปดศูนย์สี่ค่ะท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูก็กรุณาแอดไลน์มานะคะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ